ร้องได้ช่วยกันร้องด้วยนะคะ เพลงนี้ก็เป็นเพลงใหม่ล่าสุดของ ice เลยชื่อเพลงว่าแบมือค่ะ
รู้ไหม ฉันเห็นเมฆฝนครึ้มดำข้างนอกหน้าต่าง บรรยากาศอ้างว้างกำลังร่วงตกลงมาข้างล่าง รู้ไหม ว่าอุณหภูมิลดลงรวดเร็วเท่าไหร่ ต้องการใครบ้างไหมกุมมือให้อุ่นอยู่เคียงใกล้ๆ เริ่มไม่แน่ใจฝนตกอีกนานเท่าไหร่ ฝ่าไปกันไหมฉันจะเดินร่วมทางเธอเอง แบมือของเธอ และขอทาบมือของฉันลงไป ไม่ว่าไปทิศใด จูงมือของฉันไปด้วยคนได้ไหมอยู่เคียงข้างกัน ในวันที่แม้ไม่เหลือใครๆเมื่อเธอทุกข์ใจและท้อเมื่อไรแบมือขึ้นดู จะรู้ว่ายังมีฉันทั้งคน
อ่ะช่วยกันแบมือตามไปหน่อยนะคะ
รอคอย สายรุ้งสีสวยทอดยาวหลังตอนฝนตก เจอหุบร่มที่พบและมองรุ้งงามกับเธอด้วยกัน ยังคง เคียงข้างเธอแม้ฤดูนั้นกำลังเปลี่ยน ปฏิทินจะหมุนเวียนไปเท่าไรก็ยังเหมือนเดิม แต่ไม่แน่ใจฝนตกอีกนานเท่าไร ฝ่าไปกันไหมฉันจะเดินร่วมทางเธอเองอ่ะแบมือของเธอ และขอทาบมือของฉันลงไป ไม่ว่าไปทิศใด จูงมือของฉันไปด้วยคนได้ไหมอยู่เคียงข้างกัน ในวันที่แม้ไม่เหลือใครๆเมื่อเธอทุกข์ใจและท้อเมื่อไรแบมือขึ้นดู จะรู้ว่ายังมีฉันทั้งคน
ไหนอยากฟังเสียงทุกคนดังๆอีกทีได้ไหมคะ อ่ะแล้วทางนี้ล่ะทางนี้กรี๊ดให้ไอบ้างได้หรือเปล่า ขอบคุณค่ะ
เริ่มไม่แน่ใจฝนตกอีกนานเท่าไร พาไปกันไหมฉันจะเดินร่วมทางเธอเอง แบมือของเธอ และขอทาบมือของฉันไป ไม่ว่าไปทิศใด จูงมือของฉันไปด้วยคนได้ไหมอยู่เคียงข้างกัน ในวันที่แม้ไม่เหลือใคร เมื่อเธอทุกข์ใจและท้อเมื่อไรแบมือขึ้นดู จะรู้ว่ายังมีฉันสักคน มีฉันสักคน
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ทุกๆคนวันนี้ก็ตื่นเต้นมากเลย ได้มาออกงาน Sport Expo นะคะ ก็เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่ไอได้มาร้องเพลงนี้กับเพลงแบมือนะคะ นี่มีป้ายไฟด้วยอุ้ยตื่นเต้นนะไม่ได้เห็นบรรยากาศแบบนี้มานานแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะไอก็ไม่ได้มีมาฝากแค่เพลงเดียว แต่ว่าก่อนที่จะฟังเพลงต่อไปเนี่ย ก็ต้องไปพบกับ เอ่อคนนี้ก่อนเลย เรียกได้ว่าเป็นชายหนุ่มที่ อ่า ที่รูปหล่อและตอนนี้เนี่ยเขาแบบว่าเป๊ะมากนะคะ แล้วก็มีเพลงใหม่ล่าสุดของเขามาฝากกันนะคะ รู้หรือยังคะเขาว่าคนนี้เป็นใคร ไหนขอฟังชื่อเขาดังๆหน่อยได้ไหมคะ อะไรนะ เชิญพบกับไบร์ทเลยค่ะ